มาถึงแล้วนะครับผมไมค์คอนเดนเซอร์ USB ที่สั่งไว้กับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ USB สำหรับมือถือนะครับ ใช้กับมือถือนะครับ เอาไว้ไลฟ์สดเอาไว้ cover เพลงนะครับ พกพาไปนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลูกค้าแกะสักกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีการประกอบแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการต่อสายว่าต่อยังไงใช้งานยังไงนะครับ โอเค ก็ผมจะทำให้แบบละเอียดเลยนะครับผม เริ่มตั้งแต่การประกอบเลยนะครับผม อันนี้เราก็ประกอบขานะครับ ประกอบขาก่อนนะครับ ขามันเป็นน็อตนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ใช้ รู้สึกจะเป็นปากแฉกนะครับ เราปรับได้แต่ไม่ต้องปรับก็ได้นะมันไม่ได้แน่นมากนะ แต่ฐานตรงนี้เราต้องหมุนให้แน่นๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็หมุนตัวจับไม้นะครับ ตัวนี้ใส่นะครับ หมุนตัวไม้ใส่นะครับ อ่า อันนี้คือแน่นแล้วนะครับ แต่ว่ามันสามารถหมุนได้นะครับ แล้วเราก็ปรับระดับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะจะจะเงยแบบนี้ จะไงแบบนี้หรือว่าจะก้มยังไงแล้วแต่ความถนัดนะครับ ได้ แล้วก็ผมจะสอนปุ่มนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม stop นะครับ สมมุติเราใช้งานอยู่ แล้วเราจะไปทำอย่างอย่างอื่น จะไปกินน้ำทำอะไร เรา stop ไว้ก็ได้นะ stop ไว้แล้วเสียงมันจะไม่เข้านะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นเสียง Echo Effect ในตัวนะครับ อ่า มันจะมีเอฟเฟกในตัว เราจะไอ้ตัวนี้ผมแนะนำให้เปิดสักสัก สักเก้าโมงนะครับ สักเก้าโมงกำลังดีนะ ถ้าปรับเยอะเสียงมันจะไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ตัวที่สามตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว gain นะครับ ตัว gain เราเราปรับสุดเลยก็ได้หรือว่าเกือบสุดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับสุด ปรับสุดเราก็ต้องอยู่ห่างๆหน่อย ห่างปากเราหน่อย อ่า ส่วนตัวผมจะชอบปรับแบบสุดเลยนะครับ แล้วผมจะชอบตั้งไว้ห่างๆ แล้วก็ cover เพลงนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เราก็เสียบหูฟังนะครับ อ่า เราก็ฟังมอนิเตอร์ของว่าเราพูดเนี่ยเสียงดังไหมดังเบาเกินไป หรือว่ายังไงเราก็ค่อยมาปรับทีหลังนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาต่อมาก็เป็นสายนะครับ สายเราก็เสียบสายไปเลย ไมค์ตัวนี้เราสามารถใช้ได้กับ Android แล้วก็ iPhone นะครับ มันจะอยู่ที่ที่ตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงนะครับ ตัวนี้ต้องซื้อแยกนะครับ ตัวไมค์เนี่ยพันหกนะครับ เพราะว่ามันลดล้างสต็อกนะครับ แต่ว่าแต่ว่าตัวตัวสายแปลงเนี่ยเราต้องซื้อแยกนะครับ อันนี้สมมุติถ้าเป็น Android นะครับ ผมลองกับ Android นะครับ ผมสาธิตกับ Android นะครับ เราเสียบเราเสียบหัวแปลงไปแล้วนะครับ เราก็เสียบไปเลย เสียบไปปุ๊บ มันจะมีตัวไฟขึ้นนะครับ นี่นะครับ ไฟมันขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่ามันทำงานได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าโทรศัพท์ผมมันเก่านะครับ มันจะติด มันจะติดบ้าง ดับบ้างนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมรุ่นเก่าแล้ว ตัวนี้ ปกติผมใช้ iPhone นะครับ แต่ iPhone มันถ่ายอยู่ตอนนี้ อ่า แล้วเราก็กดเข้ากล้องได้เลยนะครับผม กดเข้ากล้องได้เลย หรือว่าเข้า TikTok หรือว่าเข้าอะไรได้หมดนะครับ หรือว่าเข้าไลฟ์สดได้เลย ใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องตัดต่ออะไรสักอย่างนะครับผม เนี่ย เราก็เข้าวิดีโอ กดอัดได้เลยครับ แล้วมันก็จะทำงานเลย ทำงานโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่ามันเป็น ไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์คอนเดนเซอร์แบบ plug and play นะครับ คือเสียบปุ๊บใช้ได้เลย คือไม่ต้องไป edit ไม่ต้องไปตัดต่อ ไม่ต้องไปใส่เอฟเฟกต์ในคอม ไม่ต้องตัดต่ออะไรสักอย่างครับ คือเราสามารถใช้ได้เลย อ่า มันสะดวกแบบนี้มันแล้วก็เสียงคุณภาพเสียงไม่ มันมันไม่ได้แย่นะครับ มันดีนะครับ ผมใช้ตั้งแต่มันราคาประมาณ สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับ ตัวเนี้ยผมใช้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้รุ่นใหม่ๆมันออกมาเยอะนะครับ มันก็เลยลดราคานะครับ มันก็เลยคุ้มนะครับ ตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริง แล้วมันเป็นแบบ cardioid นะครับ รับด้านหน้านะครับ สมมติเราพูดด้านหลังเสียงไม่ไม่ค่อยเข้านะครับ ต้องพูดด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันนะครับ
เดี๋ยวเรามา test เสียงไมค์กันสดๆเลยนะครับผม มาลอง test ดูว่าเสียงมันจะประมาณไหนนะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปลวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ระดับความดังเบาของของไมค์นะครับ ก็แล้วแต่เราตั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะโฟกัสเรื่องเสียงกีตาร์ก็ ให้มันอยู่ระดับนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ให้มันเสียงร้องดังกว่าเสียงกีตาร์เราก็ตั้งสูงหน่อย แนะนำให้ไปซื้อขาขาตั้งนะครับ ขาตั้งดีๆหน่อย โอเคครับผมจะประมาณนี้นะฮะ